เฮ้ย โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาในเกม Point Blank นะครับหรือ PB นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม วันนี้เราจะมาเล่นปืนนี้นะครับ G11 Recamo นะครับผม ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะทุกคนอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันในเกมเลยครับผมไป เดี๋ยวไม่ได้วอร์มเลยอันนี้คือตาแรกของวันเลยทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงผมเดินเหรอ เฮ้ย นัดเดียวเลย อุ้ย ปกติผมไม่เล่นกลเลยทุกคน นี่คือปืนแรกเหรอมั้ง ที่ผมหยิบมาเล่นในซีซั่นนี้ เฮ้ยมีตัวนะเมื่อกี้มีตัวนะ เดี๋ยวอุ้ยหลังเข้าไอตัวเดิมอีกแล้ว2ตัวแล้วนะ เหมือนมันยิงออกทีละ3นัดนะ ใช่ไหม ใช่เหมือนมันยิงออกทีละ3นัดอะ มาดิมาดิ นี่ไง คุณพี่จะมายิงแรกกับผมคุณพี่คิดผิดแล้ว โอ้ยเจ้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมือหลบทัน ไม่กระสุนเยอะดีเว้ยปืนนี้ กดยิงค้างไม่ได้ด้วย เจ็บนะ ตัวนี้เจ็บมากทุกคน ได้ assist ว่ะ โดนเพื่อนฆ่าไปแล้ว ไหนมีตัวแถวนี้ไหมนะ ระแวงเราต้องกันไว้ดีกว่าแก้นะทุกคน ไหนอยู่ไหนจ้าพ่อหนุ่มน้อยเดี๋ยวขึ้นบนดู ยิงยากนะทำเป็นเล่นไป มันยิงไม่ทันใจเลย วันนี้มันยิงไม่ทันใจผมเลยอะแต่ว่ามันแรงนะทำเป็นเล่น damage 35อยู่ใช่ไหมอุ้ย สวยเพื่อน อุ้ยเพื่อนตึงนะเพื่อนยิงคมมากอะ อุ้ย แรงนะ โอ้ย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 อย่ามาแบบนี้สิพ่อหนุ่มน้อยเอ้ยแม่สาวน้อยสิ ลงละ ไอเวนยิงไม่ขึ้นเลย เออมันยิงไม่ทันใจเลยอ่ะ เปลี่ยนปืนได้ไหมอ่ะเปลี่ยนปืนได้ไหมอ่ะ อุ้ยปืนคนอื่นมันยิงเล้าใจดีจังวะ อุ้ยเพื่อนนี่ มาสิมาสิมาสิพ่อหนุ่ม อ๋อ ปึ๊บ นี่ไงระเบิดสูตรมั่วครับ มีตัวกลางเหรอ เฮ้ยตายไปแล้ว พ่อหนุ่มสไนไม้ สวยเพื่อน ผมยิงไม่ค่อยตายเลยอ่ะแต่ปืนนี้มันแรงจริงนะแต่ผมยิงไม่ตายเลย ไม่กล้าบุกด้วยดิปืนไม่ได้รูอ่ะ มีตัวเหรอเพื่อน อุ้ยเสียงแบบ เหมือนแบบมันเจ็บแล้วแบบ มันมีเสียงที่ไม่ควรฟังอยู่นะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยผมไม่ไหวว่ะ เออมันไม่ยิงเพื่อนเรา ดูดิขนาดยิงหลังยังยิงไม่โดนเลยอะ โอ้โห บ้าเอ้ย ไอ้เวนกูยิงไม่ได้เลยไอ้ชิบหาย ยิงยากมากเลย แต่ผมคิดว่าคนที่เขาเล่นเป็นเขาน่าจะแบบ ด่าผมละ นะวิ่งใส่เขาไปตาย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยคุณฉลามงับ เฮ้ย ไม่กล้าสู้ต่อเลยเว้ย อุ้ยคนเยอะนะ เอ้าโดนเฉย ฟุกนะ ถ้าคนแบบเล็งเป้าตรงๆอ่ะผมคิดว่าปืนนี้น่าจะเหมาะเลย แต่มันไม่เหมาะกับผมไง จริงๆนะ อุ้ยสไนไม้ตึงว่ะ โดนล่างหลอยว่ะทุกคน ทำเป็นเล่น สวัสดีหนุ่มน้อย เอ้า ไอ้บ้าเอ้ย โห Barrett คือแบบ drop เยอะมาก ปืนเราต้องเล่นระยะกับนายหน่อยระยะประชิดมันสู้ไม่ไหว ดูดิ ซิกแซกซิกแซก อือหือ ไอ้บ้าเอ้ยเข้าแต่กำแพงเนี่ย โอ้โหนี่คือระยะประชิดผมยิงมันไม่โดน ไอ้บ้าเอ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะแพ้นะ เอาแพ้จริงด้วย ห่างกันแค่5 สกอร์ว่ะ โอเคครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับ